โย ทุกคนเป็นไงบ้าง วันนี้คุณจะเล่นเกม Free Fire กับคนที่ใส่กล้ามอะไรของมันก็ไม่รู้เลย
สร้างของตัวละคร
กล้ามของเกย์ น้องเป็นเกย์เกย์เกย์น้องเป็นเกย์กันหรือเปล่าน้องเป็นเกย์เกย์เกย์น้องเป็นเกย์หรือเปล่า รอกูแป๊บ ไปหาวันนี้พวกเราก็จะไปหาลูกโสเพณีพันห้า ที่พวกเราจะมายิงกัน ไปเริ่มเลย
เราจะเราจะรอดหรือไม่ไปดูกันว่าเราจะเราได้ที่
อ๋อคุณจะเป็นเสบียงเหรอโอเค อ่า ยายแกนหนี ผมคิดถึงยายแกนนี่มากเลยครับ อยากเล่นแบบยายแกนนี่มาก แต่ยายแกนนี่บอกว่ามึงไม่ต้องมาแล้วเพราะมึง เพราะมึงพูดถึงกูว่าลูกกะหรี่โสเพณีพันห้า
เบื่อมันจะแค่นี้ทุกวันทุกคลิปเลย
ยายแกน มั่วทุกคลิป เอานะว้าวว้าวว้าวมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เออมึงไม่ต้องอวดท่าเอาเฮียหายไปไหนวะ อ้าวรักเยอะ น้องเป็นใคร น้องมาจากประเทศอะไร อุ้ยการแสดงดีมากเลยครับมาดูการแต่งตัวของอีกากนี่กันนะครับ อุ้ย มันไม่ใช่หมวกเอฟนี่หว่า ว้าวว้าวเฮ้ย มันไม่ใช่หมวกเอฟมันกาก จุ๊บปะยาผมหมวกฟางดูฟี่เอ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อ้าวแต่มันก็อยู่นะไม่ใช่อันใหม่เหรอ
เอ้คุณเกลียดทะเลทราย กูไม่ชอบแมปอะเมื่อก่อนกูชอบเว้ยตอนนี้ไม่ชอบว่าตกตกเหวทีไรตกเหวกูแรงรถอะไม่ดี
สาเหตุสาเหตุมันเห็นว่าเหวมันเยอะไง
เอ้ยเหวแม่งโคตรเยอะอะ ตอนนั้นกูมาเล่นใหม่ใช่ไหม พี่พี่กูให้เล่นรหัสกูตอนแรกพี่กูแรงโก ตอนนั้นพี่พี่กูตอนแรกตอนนั้นพี่กูเพิ่งมาเล่นใหม่ แล้วกูพาพา แต่ แล้วพี่บอกว่าฟาร์มให้หน่อยกูบอกว่ากูเล่นเป็นแล้วใช่ไหมแล้วกูก็ตกเหวตายพี่กูเหลือแรงบอล
ฉลาดเนี่ย นอนไหนเนี่ย ก็ฉลาด
จากไอ้ปูนตรงมึงมีคนนะเว้ยรู้ยัง Merry Christmas ชิงกองเบลชิงกองเบล Merry คิดคิดคิดโตมาโตมาโตมา อุ้ยไม่มีปืนเลยเหรอฮะอ๋อ
ตรงนี้ตรงมึงมีอ่ะ
โอเคยังไงยังไงเจอเจอแล้วกูเจอชิปอัปเกรด
มึงมึงมึงจะกินอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เอ็กซ์ เอ็ม
เอ็มใส่ตรงนี้มีศพ
แล้วมึงจะให้อะไรกูนะฮะหลัดหลัดลองอะไรนะ
ขี้เกียจเล่นตอนนี้เดี๋ยวขอฟาร์มล่านี้ไป แดงก่อนแดงแดงแล้วพี่
มาปืนนี้ก่อน น้องชื่ออะไร น้องชื่อเออไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นบริการซ่อมรถลูกค้าเรียกยายแกนี่เรียก ตามมา ยายเอายายหาย แต่มันมีการบริการซ่อมรถเฮ้ยไอ้ปุ้นเขาบอกว่าอย่าเพิ่งซ่อมรถ ขอให้เทสรถก่อนไอ้ปุ้นมึงอย่าพังรถนะเก็บกล่องก่อนเร็ว
พี่ข้างบนมีของไปฟาร์มของกันก่อน
เดี๋ยวเราก็ไปซ่อมรถกันนะครับเดี๋ยวเอารถเข้าอู่ก่อน อู่อยู่ไหนวะ
ว่าอูบะอูอูบะเป็นไก่คือตาย
ตู้ รถแดงฮะเก็บเหรียญ
ถ้าสามารถขับรถได้ ถ้าสามารถขับรถได้
อืมไอ อาถึงอู่แล้ว
เราเจอทางก้อนแล้ว
ซ่อมรถซ่อมรถ เฮ้ยมีซองซองด้วยแต่กูอยากเล่น ยู เอ็ม พี มากกว่า เมื่อไหร่มัน นี่ซ่อมรถครับใครอยากมาซ่อมกับเราก็แอดชื่อมาเลยนะครับ โอ้
วาซาบิเดี๋ยวนี้เขาบ้าง
ไป
เฮ้ยจะตาย
ไป อ้าว
กูรอด
กูตกใจหมด
จะตายแล้วไอ้ตายจะตายห่าแล้ว
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
นี่ไหนแม่ตอนก็วันนี้กูว่ากูว่าสกิลมาแต่ อยู่ว่าครับ
อุ้ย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  ไอ้ปั๊กไอ้ไอ้กูไม่ใช่ไอ้ปั๊กกูเรียกผิดคน ไอ้ปุ๊ด เออ
มาแล้วมาตั้งนานแล้วนี่กูเห็นกูตอนกูมาแล้วนะ
เอออุ้ยอุ้ยเฮียกูยิงกูยิง เมื่อกี้การจังหวะเข้าบางทักนะครับ
กาฟิว
ว่าไงเพื่อน นายอยากโดนเราเกย์เหรอ
แม่แม่ความยาว แม่แม่ความยาว
เฮ้ย วี เอส เอส อ่ากูจะเอา วี เอส เอส ดีไหมวะ จัด
วิวิ
กูเอา วี เอส เอส แล้วกัน เดี๋ยวกูขอปืนออกก่อน
มึงเปลี่ยนปืน เตรียมตอนนี้เตรียมที่กระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนกระฟิวกระฟิวมันลูกซองอยู่นี่กระฟิวลูกซองอยู่นี่วะเดี๋ยว
ว้าว
กระสุน
ว้าว ไม่มีกระสุนเนาะกระสุนอ้าว
มาแล้วว่า
โอเค
หัวกูไม่กระสุนให้กระสุนไรกระสุนแล้ว
โอ้ยกูโคตรเจ็บกูเจ็บกูโคตรเจ็บข้อมือเลย
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
บอกกันนะ
กูกูไอไอตอนเที่ยงไงที่โรงเรียน
ทำไมอ่ะ
ไอเหี้ยบักทำประตูหนีบข้อมือกู
มึงทำตัวมันหนีเหรอ
หลังกูก็โดน
แล้วมึงไปทำมึงทำแล้วมันโดนประตูหนีบกูอยากถามสาเหตุไม่ได้ถามตอนมาแต่ต้นเหตุอยากถามสาเหตุ
ต้นเหตุคือน้องซอมบัก
ความแรง
อีฉันเจ็บมากเลยครับ
ถ้าเกิดคือกูว่าไอ้ดับแต่อยากรู้ว่า มึงไปทำมึงไปทำตรงตรงไหน
เอาตรงประตูไงตรงไอ้เหี้ยที่หนีช้างอ่ะ
ฮะ
ตรงที่หนีช้างอ่ะ
อ๋อ ตอนที่ที่กูเตะข้างคอมึงอะ เตะก้านคอไอ้คาบิวเราโอ้